สวัสดีครับ ท่านสมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกครับคลิปนี้ผมก็มีเลขเด่นตามดวง กำลังวันจันทร์ ซึ่งจะออกในงวดวันจันทร์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังติดตามรับชม มาตามดวง ได้ดูเป็นแนวทางสำหรับท่านที่ชอบแนวทาง เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาดูเลข เด่นตามดวงนะครับ ผมจะนำเลข ตัวเลขเด่น ที่ ตาม ลัคนาจรในเวลาที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับ ซึ่งดวงดาวตัวเลข ที่มีกำลังอิทธิพล จะส่องแสง ที่ มีองศามากความน่าจะเป็นตัวเลขที่เด่นนะครับที่เด่นในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงดาว ในแต่ละราศีนะครับ ในเวลาที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนั้นจับ เวลาลัคนาจรได้อยู่ที่ราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์ในเวลาที่สลากกินแบ่ง รัฐบาลออกในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา นะครับเลข รางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัว ล่างที่จะออกในเวลาประมาณนั้นนะครับที่จะออกคำนวณ ตามราศี จากราศีวงจรของ ดวงดาว จากราศีแล้วจะอยู่ในสถิตอยู่ในราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์ซึ่งดาวอาทิตย์ขึ้น ในราศีมีนนะครับณวัน ในราศีมีนมีสององศาครับขึ้นในเวลานะครับดาวอาทิตย์ ฉะนั้นดวงดาวที่เป็นเลขเด่นดาวประจำนะครับ ถ้าราศีสิงห์นี้จะเป็นราศีดาวเจ้าเรือนคือดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์ดวงหนึ่งนะครับดาวอาทิตย์ แล้วก็เป็นราศีที่สี่เช่นเดิมนะครับนับจากราศีพฤษภหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นราศีที่สี่เช่นเดิมนะครับ ราศีที่สี่และดาว เจ้าเรือนของราศีสิงห์คือดาว อาทิตย์ไปอยู่ในเรือนของราศีมีนนะครับราศีมีนดาวเจ้าเรือนราศีมีนคือดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัส ฉะนั้นตัวเลขเด่นนำโชคที่ผม ได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นเลขเด่นนะครับ ก็มี ราศีที่สี่นะครับคือเลขสี่ครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ราศีที่สี่ครับเลขราศีที่สี่ คือเลขสี่เด่นตัวหนึ่งครับ เลขสองตัวหนึ่งครับเลขสองคือเป็นดาวย้ายครับ ดาวย้ายเคลื่อนย้ายในเวลาวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับ วันที่รัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกคือดาวจันทร์ครับ ดาวจันทร์เคลื่อนย้ายในเวลา สิบ ห้า นาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ นี่คือดาว ดาวจันทร์จะย้ายครับนะ ในเวลาวันที่สิบหกครับต่อสลากกินแบ่งรัฐบาลออก ในวันที่สิบหกมีนาคม เป็นวันแรมแปดค่ำเดือนสี่ครับวันแรมแปดค่ำเดือนสี่ ดาวจันทร์ย้าย เคลื่อนย้ายจากราศี จากราศีพิจิกนะครับเข้าราศีธนู ในเวลา สิบห้านาฬิกา สี่สิบสามนาทีนะครับ สิบห้านาฬิกาสี่สิบสามนาที เมื่อย้ายในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีดาวจันทร์ ซึ่งเป็นดาวกำลังวัน สลากกินแบ่งรัฐบาลออกด้วยครับ ดาวกำลังวันก็คือดาวกำลังวันจันทร์นั่นเองครับฉะนั้นอิทธิพลของดาวจันทร์นี่โดดเด่นมากเลยครับ โดดเด่นมากนะครับอิทธิพลของดาวจันทร์ โดดเด่นก็คือ ในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีดาวจันทร์เคลื่อนย้ายคือเลขสองนี่เลยครับเลขสองเรียกว่าดาวจันทร์ครับ หรือว่าเลขสองเป็นเลขที่เด่นมากที่สุดนะครับในวันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกครับตัวหนึ่งเลยครับ แล้วก็เลขนำโชค ตัวต่อมาคือเลขห้าครับ เลขห้านี้อิทธิพลของเลขห้าก็คือเนื่องจากดาวจันทร์ย้ายมาสถิตอยู่ในราศี ของดาวพฤหัส คือเลขห้าสถิตอยู่นี่ครับดาวพฤหัสนะครับ ราศีราศีธนูนี่คือเลขห้าครับ คือเลขห้าสถิตอยู่ในราศีธนูครับดาวพฤหัสแล้วดาวพฤหัสนี้คือเลขห้านะครับจะเคลื่อนย้าย ย้ายราศีไปในราศีมังกรในวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ นี่คือ วันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดดาวพฤหัส ดาวพฤหัสจะโคจรเคลื่อนย้ายจากราศีธนูไปราศีมังกรในเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับอิทธิพลของดาวพฤหัสในช่วงวันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกวันที่สิบหกครับดาวพฤหัส มี ยี่สิบเก้า องศาครับ ยี่สิบเก้า องศาแรงที่สุดนะครับ องศาแรงที่สุด ฉะนั้น เลขห้านะครับ เลขหนึ่งเป็นตัวเลขเด่นนะครับ เป็นตัวเลขเด่นตัวหนึ่งครับนะ แล้วก็ในราศีของดาวพฤหัสที่อยู่ก็จะมีเลข สอง เลขห้า เลขสามครับ เลขสอง เลขห้า เลขสาม ในกลุ่มนี้นะครับ ตัว เลขตัวที่สี่ครับคือเลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งอิทธิพลเลขหนึ่งก็คือ ราศีสิงห์เป็นราศีเจ้าเรือนของดาวอาทิตย์คือเลขหนึ่งครับ แล้วเลขสามก็เกาะกลุ่มกันอยู่นะครับ เลขสามเกาะกลุ่มกันอยู่ อยู่ในราศีของดาวธนูนะครับ และเลขสามนี้ก็จะเคลื่อนย้าย ไปในราศีต่อไปคือราศีมังกร ถัดนั้นไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ดาวอิทธิพลของดาวย้ายครับ แล้วก็เลขแปดเป็นเลขเด่นตัวหนึ่ง เลขแปดนี่คือเป็นเลขเด่นอีกตัวหนึ่ง อิทธิพลของเลขแปดก็คือดาวที่เล็งกันอยู่ครับ ดาวที่เล็งกันอยู่คือดาว อ่าคือดาวราศีเมถุนนะครับ ราศีเมถุน ราศีเมถุนนะครับ และ ดาวพุธ ดาวพุธอยู่ในราศีของ ราศี ทะราศีกุมครับ ดาวเจ้าเรือนราศีกุมนะครับ ดาวเจ้าเรือนราศีกุมคือเลขแปดครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดกับแปดครับ อีกตัวหนึ่งคือเลขเจ็ดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเลขเจ็ดครับ เป็นเลขเจ็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ในเกาะกลุ่มกันนะครับ ในเกาะกลุ่มกัน เลขเจ็ด ดาวเลขสี่ ดาวพุธเกาะกลุ่มอยู่ในราศีกุม ดาวเจ้าเรือนคือเลขเจ็ดและเลขแปดครับ เลขเจ็ด เลขเจ็ดมาอยู่เคลื่อนย้ายอยู่ตำแหน่งของเขาเลยครับ ราศีมังกรนะครับ ราศีมังกร เลขแปด ไปอยู่ในราศีเมถุนคือดาวราหูครับ อยู่ราศีเมถุนคือเลขสี่ครับ ฉะนั้นดวงดาวทั้งเจ็ดดวง น่าจะเป็นเลข คู่เด่นนะครับ ตัวเด่นนะครับ แล้วก็ผมก็มีเลขกำลังวันจันทร์ มาเทียบกันนะครับ เลขกำลังวันจันทร์นะครับ ที่เป็นเลขเด่นนะครับ ก็คือ สอง หนึ่ง เก้า สาม ห้า เจ็ด สี่ ครับ สอง หนึ่ง เก้า สาม ห้า เจ็ด สี่ เป็นเลขกำลังเด่นนะครับกำลังวันจันทร์นะครับกำลังวันจันทร์เป็นเลขเด่น ผมจะนำเลขกำลังวันจันทร์ชนเลขนำโชคนะครับ ชนเลขนำโชค ฉะนั้นเลขกำลังวันจันทร์ที่ชนเลขนำโชค อ่าก็จะมีเลขที่ชนกันนำจากเลขนำโชคไปชนนะครับ เลขสี่มีนะครับ เลขสอง มีนะครับ เลขสองนะครับมีครับ เลขห้า เลขห้า ห้ามีครับ เลขหนึ่งครับ เลขหนึ่ง หนึ่งมีนะครับ เลขสาม เลขสามมีนะครับ เลขแปดไม่มีครับ เลขเจ็ดมีครับ ก็คือขาดไปตัวหนึ่งครับ คือเลขเจ็ดนะครับ คือเลขเจ็ดขาดไปหนึ่งตัวนะครับ เลขเจ็ด จะมีตัวเลขเด่นทั้งหมดมีหกตัวนะครับ สี่ สอง ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด นะครับ สี่ สอง ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด เป็นเลขเด่นนะครับ เป็นเลขเด่น นำโชคนะครับ ชนกับเลขกำลังวันนะครับส่วนคู่เด่นครับคู่เด่นความน่าจะเป็นนะครับ เลขคู่เด่น ที่ความน่าจะเป็นเลข ที่น่าจะ เป็นเลขเด่นสำหรับท่านที่ชอบ แนวทางเลขสามตัวนะครับก็มี สี่ สอง ห้าครับ สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ห้า สี่ สอง สอง สี่นะครับสอง สามไอสอง ห้า ห้า สองครับหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งนะครับหนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งนะครับหนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง นี่คือแนวทางเลขกำลังเด่นนะครับเลขกำลังเด่น ถ้า เป็นเลขคู่เด่นดาวย้ายครับดาวย้ายน่าจะเป็นคู่เด่นนะครับคือสอง ห้า ห้า สอง สอง ห้ากับห้า สองนี่เรียกว่าดาวย้ายครับ พอดาวอาจันทร์นี้จะย้ายในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีส่วนดาวพฤหัสย้ายในวันที่สิบเจ็ดในเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที อิทธิพลของดาวสองดวงนี้ค่อนข้างจะแรงนะครับ ค่อนข้างจะแรงมากอิทธิพลองศาแรง ความน่าจะเป็นก็คือเลขตัวนี้แหละครับคู่นี้แหละ สอง ห้ากับห้า สอง นะครับน่าจะเป็นเลขคู่เด่น แนวทางเลขกำลังวันจันทร์บวก เลขเด่นตามดวงตามราศีนะครับที่ผมได้ หาข้อมูลมาเพื่อให้เป็นแนวทางสำหรับสมาชิก ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมมาตามดวง ได้มีข้อมูลเปรียบเทียบกับตัวเลขเด่น แนวทางดวงชะตาชีวิตนะครับ สำหรับราศีที่น่าจะมีโชคมีลาภ นะครับราศีที่น่าจะมีโชคมีลาภ ราศีที่เด่นที่สุดคือราศีธนูครับช่วงนี้ ช่วงนี้ดาวเสาร์ย้ายออกไปนะครับดาวเสาร์ย้ายออกไป ไปอยู่ในราศีมังกรครับฉะนั้น ราศีธนูช่วงเดือน มีนาคม นะครับช่วงเดือนมีนาคม อ่าช่วงณวันที่สิบหกมีนาคม เลขมงคลนำทางชีวิตของท่านก็คือเลข ห้าเจ้าเรือนเลขสามเลขสองก็คือดาวจันทร์กับคู่ห้านี่จะ พบปะกันเมื่อไหร่จะมีโชคมีลาภลอยเกิดขึ้นมาทันทีครับ นะเกิดขึ้นมาทันที จะเป็น สอง เลขสองเลขสามเลขห้าจะเป็นคู่เด่น ในสามตัวนี้หรือไม่ก็มา ดูสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับนะเลขคู่เด่น ถ้าดาวดวงนี้มาเลยครับ ถ้าราศีธนูมาถ้าเกาะกลุ่มอยู่ในกลุ่มนี้ ท่านสมาชิกก็ สลับ กันได้เลยครับก็คือตัวเลขเด่นครับคือ ราศีธนู สาม สอง สาม ห้า สอง ห้า สาม อยู่ในกลุ่มนี้ครับสามตัวนี้ครับ สามตัวเลขสามตัวนี้เลขเด่นจริงๆครับเลขเด่นจริงๆนะสามตัวนี้ เลขห้าเลขสามเลขสองครับจะเป็น สาม สอง ห้า สาม ห้า สอง หรือจะเป็น ห้า สอง สาม ห้า สาม สองเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับแต่แนวโน้มที่จะเป็นคือสาม สอง ห้า สาม ห้า สองน่าจะเป็นแนวทางลักษณะแบบนี้นะครับ ชุดเลขก็คือเลขเด่นสามตัวนี้ครับอยู่ในกลุ่มนี้ผม ไม่ให้เลขแต่ความน่าจะเป็นคือเลขห้านะครับเลขห้าคือดาวพฤหัส องศาแรงกว่าดาวจันทร์ครับ จันทร์โคจรทับพฤหัสจะมีโชคมีลาภลาภลอยเกิดขึ้นมาสำหรับท่านที่เกิดราศีธนูครับ ราศีที่เกี่ยวเนื่องกันก็คือราศีเมถุนครับอีกตัวหนึ่งครับอีกดวงหนึ่งครับอ่าอีกดวงหนึ่ง อีกดวงหนึ่งโอกาสที่จะเป็นแนวทางลักษณะ เลขแปด สอง ห้า แปด ห้า สอง สาม สอง ห้า สาม ห้า สองก็เป็นไปได้ทั้งนั้นครับเป็นไปได้เพราะตัวเลข เลขมงคล นำโชคนะเลขมงคลนำโชคตัวเด่นกำลังที่มีกำลังแรงที่สุดก็คือ เลขห้าครับเลขห้านะ งวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นเลขเด่นสำหรับท่านที่ชอบแนวทางเลขตัวเดียวคือ ยึดเลขห้าเป็นหลักนะครับยึดเลขห้าเป็นหลักความน่าจะเป็นนะครับส่วนเลขสองนี่กำลังกำลังของดาวย้ายในวันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกคือในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีสลากกินแบ่งรัฐบาลกำลังออกรัศมีแรงมากครับโคจรเข้าไปกระทบ ทับดาวพฤหัสโคจรทับดาวอังคาร นะครับพฤหัสกับดาวอังคาร ดาวสามดวงนี้ โอกาสที่จะเกาะกลุ่มกันมาในเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งก็มีมากพอสมควรนะครับนะก็นี่ก็ผมก็สรุป ตัวเลขมงคล เลขเด่นตามดวง บวกเลขกำลังวันจันทร์ในงวดวันที่สิบหก วันจันทร์ที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชม ที่ชอบแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับใช้การพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับเพราะการวิเคราะห์ดวงดาว นะ ตามดวงเลขเด่นตามดวงนะ ก็มีโอกาสผิดพลาดบ้างนะครับนะถือว่าการวิเคราะห์เลขตามดวงก็คือดวงดาวชะตาชีวิตเคลื่อนย้ายไปตามในวันนั้นๆนะครับในวันที่เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลออกผมก็วิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมก็พิจารณาในการรับชมนี้ครับ ขอบคุณสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมมาตามดวงชอบ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงก็รอ รับ ชมรับติดตามที่ผมจะวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตในเดือน เมษายนสำหรับท่านที่เกิด เดือนแต่ละราศีนะครับ ผมจะวิเคราะห์ให้ท่านได้ ดูเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นอย่างไรก็รอติดตามรับ ชมคลิปที่ผมจะ วิเคราะห์วิจารณ์โหลดคลิปลงให้ท่านสมาชิกได้ดู ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ชอบแนวทางการดูดวงครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนก็มีความโชคดีครับ ชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิต เลขเด่นกำลังวัน เลขเด่นตามดวงก็ฝากด้วยครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิต เลขเด่นกำลังวัน เลขเด่นตามดวงให้ท่านได้ติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ